สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออกระบวนการอุทธรณ์โทษของตำรวจนะครับ คือถ้ามีคำสั่งลงโทษมาแล้วเนี่ยข้าราชการตำรวจเขามีสิทธิ์จะขอความเป็นธรรมยังไงได้บ้าง มีขั้นตอนอะไรบ้าง เราจะมาดูกันตามข้อกฎหมายเลยครับ
ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่ากระบวนการอุทธรณ์ที่มันชัดเจนเป็นธรรมเนี่ยเอ่อมันก็เหมือนเป็นหลักประกันให้คนทำงานเขารู้สึกว่ามีความยุติธรรมในองค์กรนะคะ
ครับผม เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า คือกฎหมายเนี่ยให้สิทธิ์ไว้นะครับ แต่ว่าเอ่อวิธีการมันจะต่างกันนิดหน่อย ขึ้นอยู่กับว่าโดนโทษอะไร หนักหรือเบา อย่างกรณีแรกถ้าเป็นโทษสถานเบา แบบไม่รุนแรงมาก เช่น ภาคทัณฑ์ อันนี้ก็คล้ายๆ ตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ หรือทัณฑกรรม กักยาม กักขัง หรือว่าแค่ตัดเงินเดือน
ครับครับ พวกนี้
ค่ะ ถ้าเป็นโทษประมาณนี้ก็อุทธรณ์กับผู้บังคับบัญชาที่อยู่เหนือขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งของคนที่สั่งลงโทษเรานะคะ
อ๋อ ครับ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่สั่งลงโทษเป็นผบตรเลยล่ะครับ
คือคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
อ๋อ ไปที่กตรเลย โอเคครับ แล้วถ้าเป็นโทษหนักล่ะครับ แบบร้ายแรงเลย อย่างปลดออกไล่ออกหรือว่าสั่งให้ออกจากราชการ อันนี้กระทบเยอะ
ใช่ค่ะ อันนี้กระทบหนักมาก พวกนี้เป็นโทษสถานหนักค่ะ กรณีแบบนี้กฎหมายกำหนดให้ต้องไปยื่นอุทธรณ์กับองค์กรเฉพาะเลย คือกบคคตค่ะ คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจ
กพคตนะครับ โอเค ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นโทษเบาหรือโทษหนักเนี่ย มันมีเงื่อนไขเรื่องเวลาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือต้องยื่นอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วันนะคะ
สามสิบ วัน
ค่ะ นับแต่วันที่เราทราบคำสั่ง อันนี้ต้องจำให้แม่นเลยเรื่องกรอบเวลา
ครับผม พอยื่นไปแล้วเนี่ย ทางกตรหรือกพคคตเขามีกำหนดเวลาไหมครับ ว่าต้องพิจารณาให้เสร็จเมื่อไหร่
มีค่ะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน คือหลักการคือต้องพิจารณาให้เสร็จใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
อืม ก็ประมาณ สี่ เดือน ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้ามันมีเหตุจำเป็นจริง ๆ แบบคดีมันซับซ้อน หรือต้องเรียกคนมาถามเยอะแยะเนี่ย ก็ขอขยายเวลาได้นะคะ แต่ว่าไม่เกิน สอง ครั้ง ครั้งละไม่เกิน หกสิบ วัน
อ๋อ ขยายได้สองครั้ง ครั้งละ หกสิบ วัน
ค่ะ แต่ต้องมีบันทึกเหตุผลไว้ด้วยนะคะว่าทำไมถึงต้องขยาย ก็เพื่อให้รอบคอบแต่ก็ไม่ยืดเยอะเกินไป
ครับ แล้วถ้าถ้าสมมุติว่ามันเกินเวลาล่ะครับ เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน บวกเวลาที่ขยายไปแล้วด้วยยังไม่เสร็จอีก ผู้อุทธรณ์ทำอะไรได้บ้าง
อ่า อันนี้เป็นจุดที่กฎหมายให้ความคุ้มครองไว้น่าสนใจมากค่ะ คือถ้ากตรหรือกพคตรพิจารณาไม่เสร็จในกำหนดเวลาจริง ๆ แม้จะรวมเวลาขยายแล้วเนี่ย กฎหมายเปิดช่องให้ผู้อุทธรณ์ไปฟ้องศาลปกครองได้เลยค่ะ
อ้าว
ไปศาลได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ครบกำหนดเวลาพิจารณา ก็ถือเป็นหลักประกันว่าเรื่องจะไม่ถูกดึงไว้นานเกินไปค่ะ แล้วก็มีอีกนิดนึงคือกฎเกณฑ์ที่กตรหรือกพคตรใช้พิจารณาเนี่ยก็ต้องไม่ไปสร้างขั้นตอนที่ทำให้มันช้าโดยไม่จำเป็นด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมีกรอบเวลา มีทางออกถ้าช้า ทีนี้สมมุติกพคตรซึ่งดูเรื่องโทษหนักเนี่ย เขามีคำวินิจฉัยออกมาแล้ว ผลเป็นยังไงต่อครับ
ค่ะคำวินิจฉัยของกพคตรเนี่ยมีผลผูกพันผู้บังคับบัญชาเดิมนะคะ คือคนที่เคยออกคำสั่งลงโทษนะคะ
อ๋อ ครับ
กฎหมายบอกว่าต้องปฏิบัติตามคำวินิจฉัยนั้นภายใน สามสิบ วันค่ะ
ต้องทำตามใน สามสิบ วัน
ใช่ค่ะ การมีกพคตรมาดูเรื่องโทษหนักโดยเฉพาะเนี่ย ก็เพื่อให้มีองค์กรกลางที่เชี่ยวชาญมาพิจารณาเรื่องที่มันกระทบต่อตัวตำรวจมากๆนะคะ
ครับ แล้วถ้าถ้าตัวตำรวจเองยังไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของกพคตรอีกล่ะครับ จบแค่นั้นเลยไหม
ยังค่ะ ยังไม่จบยังมีอีกชั้นหนึ่ง ถือเป็นสิทธิสุดท้ายเหมือนกันนะคะ ถ้าผู้อุทธรณ์ยังไม่เห็นด้วยจริง ๆ ก็สามารถนำคดีไปฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดได้อีกค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ทราบคำวินิจฉัยของกพคตร ก็คือมีศาลเป็นที่พึ่งสุดท้ายได้อีก
มีหลายชั้นเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเกิดเคสแบบว่าผู้บังคับบัญชาเอ่อไม่ยอมทำตามคำวินิจฉัยของกพคคตรล่ะครับ แบบนี้มีผลยังไง
อันนี้กฎหมายเขียนไว้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เอ่อค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าผู้บังคับบัญชาไม่ทำตามใน สามสิบ วันที่ว่าเนี่ย จะถือว่าเป็นการจงใจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะ
โห จงใจละเว้นเลย
ค่ะ ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่การถูกดำเนินการทางวินัยหรืออาญาต่อผู้บังคับบัญชาคนนั้นได้เหมือนกัน
แสดงว่ากพคคตรนี่อำนาจไม่เบาเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อำนาจหน้าที่ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ เพื่อให้การพิจารณามันละเอียดรอบคอบจริง ๆ คือเขามีอำนาจตั้งแต่สั่งให้ส่งสำนวนมาดู สั่งสอบสวนเพิ่มเติม หรือเรียกใครมาให้ข้อมูลมาให้ปากคำหรือส่งเอกสารก็ได้หมดค่ะ
ครับผม
หรือแม้แต่จะเข้าไปดูสถานที่ที่เกี่ยวข้องก็ยังทำได้
อือหือและผลการวินิจฉัยล่ะครับ ออกมาได้กี่แบบ
ผลวินิจฉัยก็มีได้หลายอย่างค่ะ ตั้งแต่ไม่รับอุทธรณ์เลย หรือยกอุทธรณ์คือยืนตามคำสั่งเดิม หรือว่าจะสั่งให้แก้ไขคำสั่งเดิมก็ได้ เช่น ลดโทษลง
อ๋อ ลดโทษได้
ค่ะ หรือกระทั่งยกเลิกคำสั่งลงโทษเดิมไปเลย ก็ได้ แล้วก็ยังสั่งให้มีการเยียวยาความเสียหายได้ด้วยนะคะ
อืม เยียวยาได้ด้วย แต่มีข้อห้ามอะไรไหมครับ
มีค่ะ ข้อจำกัดสำคัญมาก ๆ เลยคือ กพคตร ไม่มีอำนาจสั่งเพิ่มโทษค่ะ
อ๋อ ห้ามเพิ่มโทษเด็ดขาด
ใช่ค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม อันนี้เป็นการคุ้มครองสิทธิ์ที่สำคัญมากนะคะทำให้ตำรวจที่รู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม กล้าที่จะใช้สิทธิ์อุทธรณ์โดยไม่ต้องกลัวว่า เอ๊ะ อุทธรณ์ไปแล้ว จะโดนหนักกว่าเดิมหรือเปล่า
อ๋อ ครับครับชัดเจนเลย ฟังดูแล้วระบบการอุทธรณ์โทษของตำรวจนี่มีขั้นตอน มีองค์กรดูแล มีกรอบเวลาที่เอ่อค่อนข้างรัดกุมเลยนะครับ สรุปง่ายๆก็คือตำรวจที่รู้สึกว่าคำสั่งลงโทษมาไม่เป็นธรรมเนี่ย มีช่องทางให้สู้ตามกฎหมายได้หลายชั้นเลย ตั้งแต่ผู้บังคับบัญชา กตร กพคตร แล้วก็ไปจบที่ศาลปกครองสูงสุดได้อีก
ถูกต้องเลยค่ะ กระบวนการมันถูกออกแบบมาให้มีกลไกตรวจสอบหลายชั้นจริง ๆ ค่ะ แต่อืมคำถามสำคัญที่อาจจะอยู่นอกตัวบทกฎหมายนิดหน่อยก็คือว่า แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ ล่ะ กลไกพวกนี้ทั้งกกตร โดยเฉพาะกพคตรเนี่ยจะทำงานได้เร็ว ได้เป็นกลาง แล้วก็มีประสิทธิภาพพอ ที่จะสร้างความสมดุลจริง ๆ หรือเปล่า ระหว่างเรื่องวินัยในองค์กรกับการคุ้มครองสิทธิ์ของตำรวจแต่ละคนนะคะ
ครับ ก็น่าคิดต่อ
ค่ะ ประสิทธิผลของระบบนี้ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ก็คงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายได้แค่ไหน